สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่จะมีการอัปเดตนะครับ ราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ ยังคงคอนเซปต์เดิมนะครับ เราจะบอกพระเป็นหลักราคานะครับ เราจะไม่บอกราคาตายตัวเนื่องจากพระนะครับ มีหลายสภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ละสภาพเนี่ยนะครับจะมีราคาแตกต่างกันไป ยังไงเราขอกล่าวราคาแบบครอบคลุมให้ก่อนละกันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรฝากติดตามชมด้วยครับ รายการแรกของวันนี้ครับ เหรียญสมเด็จพระสังฆราชรุ่นแรกบล็อกไม่มีเกศานะครับ ปี สองห้าสองแปด เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหกรอบหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมปี สองห้าศูนย์ห้า เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับรูปถ่ายคุกเข่าหลังยันหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนะเป็นผ้ายันนะครับ มีการเช่าหาเปลี่ยนมือกันอยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญรุ่นสองหลวงปู่ใจวัดเสด็จปี สองสี่เก้าเก้า เนื้อทองแดงลมดำ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญมหาลาภหลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาคปี สองห้าหนึ่งแปด เนื้อนวะมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นครับ รายการต่อไปครับ แผ่นปั๊มเสาห้าหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคปี สองห้าหนึ่งสอง เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหล่อพระพุทธหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือก่อนปี สองพันห้าร้อย นะครับ เนื้อทองผสมมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักแสนต้นจนถึงหลักแสนกลางครับ รายการต่อไปครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วพิมพ์แหลมใหญ่ เนื้อดินมีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นต้นครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ พระผงพิมพ์กวางใหญ่หลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักหมื่นกลางครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ สิบ อันดับพระเครื่องนะครับที่ทีมงานนะครับรวบรวมข้อมูลมานำเสนอเพื่อนๆในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามีพระเครื่องนะครับที่ถูกใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะครับเหมือนเดิมนะครับ ใครอยากได้พระเครื่องหลวงพ่อไหน รุ่นไหนอยากทราบราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับนะหากเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพจพระเครื่องสามมิติและ YouTube นะครับ Channel พระเครื่องสามมิติของเราด้วยนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับ ต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับ สวัสดีครับ